อ้าว มิกค์ ทองระย้าลั่นลงโพสต์แบบนี้ ชาวเน็ตแห่ถามความว่ายังไง แคปชั่นพาคิดไปไกล เมื่ออยู่ๆ พระเอกรูปหล่อวิกหมอชิต มิกค์ ทองระย้า ก็โพสต์ภาพนี้ และแคปชั่นว่า Stop พร้อมติดอีโมจิยกมือห้าม ก่อนจะแท็กไปหาแฟนคลับ และไอจีผู้จัดการส่วนตัว งานนี้จะไม่เป็นประเด็นเลย ถ้าหากไม่ได้เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวรักครั้งเก่า กับอดีตหวานใจสาวโบเมลดา ที่ยังคุกรุ่นไม่จาง งานนี้เลยโดนชาวเน็ตโยงเข้าจนได้ คอมเมนต์สงสัยคำว่า Stop หยุดของมิกค์ในโพสต์นี้ มีความนัยแอบแฝงต้องการจะส่งถึงใครให้หยุดพูดถึงเรื่องเก่าๆได้แล้วหรือเปล่า อย่างไรก็ตามคงทำได้แค่รอหนุ่มมิกค์ออกมาเคลียร์ว่าเจตนาของโพสต์นี้คืออะไร จงใจบอกใครจริงๆ อยู่ๆก็นึกครึ้มเลยโพสต์เล่นๆ หรือว่ากำลังจะบอกใบ้โปรเจกต์งานใหม่กันแน่